อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันด่วนจังหวัดตราดสั่งอพยพคาดเขมรจะปรูพรมยิง BM ยี่สิบเอ็ด ใส่คืนนี้เฮลั่นกองทัพภาคที่หนึ่งยึดพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานสำเร็จแล้วฮุนเซนดิ้นตายแบล็กเมลนายกไทยแฉภาพและคลิปงานนี้เจอสวนคืนกองทัพภาคที่สองถล่มหนักสองจุดช่องจอมพระวิหารรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับส่วนท่านผู้ชมครับในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับเราได้ทราบข่าวดีมาจากทางฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งก่อนนะครับสำหรับกกรบุรพานะครับโดยชกสิบสองสามารถยึดพื้นที่ควบคุมที่หมายที่บ้านเปยจันทร์ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถยึดคืนได้เตรียมวางแผนนะครับทำรั้วลวดหนามนะครับตามแผนต่อไปถือว่าเป็นข่าวดีที่ไม่จกตานะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ายืนยันด้วยภาพคลิปนะครับที่มีรถถังนะครับบุกไปในพื้นที่บ้านหนองจานเรียบร้อยแล้วนะครับเอาตามภาพนี้เลยนะครับงานนี้แม่ทัพไก่เอาจริงนะครับเพราะว่าวันนี้ทั้งวันนะครับทางฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยได้ทำการโต้ตอบไปทางฝั่งของเขมรนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมเคยบอกไว้ใน อี พี ก่อนนะครับว่ากำลังที่จะทวงพื้นที่คืนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับซึ่งไม่นานเลยครับก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับนำอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเข้าไปประจำอยู่ในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการทวงพื้นที่อธิปไตยของไทยของเรานะครับที่ถูกเขมรยึดมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีท่านผู้ชมครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวบ้านเจ้าของพื้นที่แถวนั้นด้วยรวมถึงต้องชื่นชมนะครับทหารไทยของเราที่สามารถยึดพื้นที่คืนได้สำเร็จนะครับหรือบ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาในวันที่แปดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมครับทหารไทยของเราก็สามารถยึดพื้นที่บ้านหนองจานได้สำเร็จนะครับโดยมีการนำยานเกาะเนี่ยนะครับเข้าไปในพื้นที่เรียบร้อยแล้วบทที่จะทำมันก็ทำได้ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะจบไปตั้งแต่การปะทะกันในรอบแรกแล้วนะครับไม่รู้ต่อรองอะไรกันอยู่นะครับให้เขมรมาเหยียบหน้าทหารไทยก็ต้องบอกว่าโอ้โหรับไม่ได้จริงๆแต่ตอนนี้ถือว่าเราทำสำเร็จแล้วทางฝั่งของบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานนะครับกลับมาอยู่ในมือของพี่น้องชาวไทยของเราแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับพี่น้องสระแก้วด้วยแล้วกันนะครับกับการได้พื้นที่ตรงนี้กลับคืนมาแต่ถึงอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะเท่าที่ดูจากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยได้ออกมาบอกกล่าวในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ตรวจพบนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลของเขมรกำลังนะครับขนกันเข้ามาทางฝั่งของสระแก้วนะครับมีหนำซ้ำยังพบลูกกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกที่ตาพระยาด้วยนะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูว่าเขมร จะนะครับปะทะหนักหรือไม่ในเขตพื้นที่ดังกล่าวนะครับซึ่งเราก็ได้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ไปแล้วในจุดนั้นนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดด่วนๆท่านผู้ชมครับจังหวัดตราดครับประกาศอพยพประชาชนสามอำเภอนะครับออกจากพื้นที่ทันทีโดยด่วนประกอบไปด้วยอำเภอเมืองตราดนะครับตำบลแหลมกลัดตำบลท่ากลุ่มตำบลตะกลางตำบลชำลากนะครับและอำเภอบ่อไร่ อำเภอคลองใหญ่ท่านผู้ชมครับอ่ะประชาชนในพื้นที่อพยพกันด่วนเลยนะครับในตอนนี้ซึ่งสายข่าวทางการทหารนะครับได้บอกกล่าวมาว่าอาจจะมีการโจมตีหนักนะครับในค่ำคืนนี้ตลอดแนวชายแดนซึ่งจะให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่ไม่ได้นะครับต้องรีบอพยพออกมานะครับก็ต้องบอกว่าโหตอนนี้เฉพาะภาคอีสานนี่ยอดทะลุ สี่แสนสามหมื่น นะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับประชาชนที่อพยพ ยังไม่รวมเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับอย่างจังหวัดสระแก้วนะครับจันทบุรีตราดเนี่ยซึ่งตราดเนี่ยสั่งอพยพแล้วนะครับในตอนนี้ ถ้าใครมีพี่น้องและฟังคลิปผมอยู่นะครับกระจายข่าวไปบอกพี่น้องท่านนะครับตามตำบลที่ผมบอกกล่าวไปด้วยนะครับว่าให้ออกจากพื้นที่ด่วนในตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งกันหน่อยท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้ทหารไทยของเรานะครับถล่มปืนคอใส่ฐานสแกมเมอร์ร้างนะครับอยู่เมืองโอสเมดนะครับจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวประชาชนจะงงนะครับอยู่ดีๆไปถล่มตึกร้างทำไมก็ต้องบอกว่าเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับใช้ตึกร้างตรงนั้นนะครับเป็นศูนย์บัญชาการโดรนนั่นเองนะครับเพื่อบินมาสอดแนมไทยและยังเป็นสถานที่ซุกซ่อนอาวุธหนักนะครับของฝ่ายกัมพูชาอีกด้วยนะครับซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่มันสามารถเอารถเนี่ยนะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาจอดบังได้ตรงนั้นเองท่านผู้ชมครับอย่างที่การปะทะกันในรอบแรกเนี่ยครับมันเคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับพวกทหารเขมรเนี่ยมันหน้าตัวเมียท่านผู้ชมครับมันชอบเอาประชาชนเนี่ยเป็นโลกกำบังนะครับหรือว่าชุมชนเนี่ยเป็นโลกกำบังกระสุนปืนให้กับพวกมันนะครับ มาแล้วรอบสองครั้งนี้ไม่เอาไว้เลยครับท่านผู้ชมครับทหารไทยของเรายิงปืนคอฮะอัดใส่เลยท่านผู้ชมครับอ่ะไปดูคลิปกันหน่อย
我操！
បាទអូស្មាច់ឆេះហើយឆេះអាគីអត់ឡានហើយឆេះនេះនេះមកមិញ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 មកគ្រាប់ឥឡូវមកគ្រាប់នេះចំមកនេះ
ឥឡូវមកគ្រាប់ទៀតហើយឆេះគៀបហើយចំមកគៀបហើយ
នេះចំមកគីហើយចំហើយចំហើយបងប្អូននេះអូស្មាច់។
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเขมรเองนะครับซึ่งเราก็ยิงใส่ตึกร้างนะครับตรงนั้นเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขมรมันกำลังซุกนะครับรถอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ จอดไว้ตรงนั้นเราก็ทำการสกัดกั้นเอาไว้ก่อนซึ่งอย่างที่บอกกันนะครับปล่อยให้มันยิงไม่ได้ เพราะว่าแถวโอสเมดเนี่ยนะครับมันอยู่ใกล้นะครับช่องจอมเหลือเกินที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะแหมเสียดายนะครับน่าจะเป็น เอฟ สิบหก นะครับไปถล่มให้มันเละท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นตึกร้างก็ตามนะครับแต่ถ้ามันมี นะฮะภัยคุกคามต่อประเทศโดยการใช้เป็นที่กำบังนะครับหรือเป็นฐาน ของทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับเราก็ต้องจัดการแล้วฮะท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าทหารเขมรเนี่ยวิ่งหนีตายกันมาเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่แหละนะฮะเป็นที่ซ่องสุมของทหารเขมรนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะฮะ ไปดูทางฝั่งของจังหวัดศรีสะเกษกันหน่อยนะครับบริเวณพระวิหารท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยก็ปะทะเดือดเหมือนกันท่านผู้ชมครับทหารไทยของเราก็กำราบนะครับโดยการยิงปืนคอใส่ฐานเขมรแตกยับอีกแล้วนะครับกองร้อยบัญชาการที่หนึ่งครับบกร้อยหนึ่งสังกัดหน่วยสนับสนุนสามแปดสามนะครับสสนสามแปดสามท่านผู้ชมครับของกัมพูชานะฮะถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่บริเวณทางขึ้น ตัวปราสาทพระวิหารนะฮะท่านผู้ชมครับโดยมีโดรนสอดแนมทำหน้าที่นะครับในการชี้พิกัดในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าถล่มราบคาบเรียบร้อยแล้วนะครับตามภาพนี้เลยนะครับการปะทะกันวันที่สองนี่เดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเขมรเองเพียงพล้ำขนาดนี้นะครับมันจะต่อกรกับไทยกันอย่างไรแน่นอนว่าค่ำคืนนี้นะครับจะต้องระวังเพราะล่าสุดนี้นะครับเพจของกองทัพภาคที่สองได้ออกมาแจ้งเตือนให้รับทราบนะครับว่าได้รับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่าคืนนี้กัมพูชาจะใช้จรวดหลายลำกล้องนะครับหรือว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับทำการยิงเข้ามาในบริเวณดินแดนไทยเพื่อทำให้เกิดอาการบาดเจ็บสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินโดยอาศัยห้วงเวลากลางคืนนะครับ
น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน กองทัพภาคที่สองขอชี้แจงผลการปฏิบัติทางทหารในการโจมตีเป้าหมายภายใต้ขอบเขตเส้นปฏิบัติการหรือ Line of Operation ที่เป็นภัยคุกคาม โดยภารกิจทั้งหมดถูกวางแผนและดำเนินการภายใต้หลักการปฏิบัติด้านความมั่นคงและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งให้ความสำคัญสูงสุดต่อการป้องกันผลกระทบต่อประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ โดยในวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่สองได้ตอบโต้การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของไทยรวมทั้งต่อความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ชายแดน จากการตรวจสอบข้อมูลทางด้านยุทธการพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก การจัดกำลังเข้าทำการรบและการเตรียมการยิงสนับสนุนซึ่งอาจมีลักษณะที่คุกคามเสถียรภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน จึงนำไปสู่การปฏิบัติการทางทหารเพื่อยับยั้งทำลาย ฝ่ายกัมพูชาให้สิ้นขีดความสามารถทางการทหารในระดับที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่มีการปฏิบัติที่สำคัญได้แก่ การยิงทำลายตึกร้างที่ทำการเครือข่ายสแกมเมอร์บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี การยิงทำลายเสาแอนติโดรนในพื้นที่พระวิหารและห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ การกวาดล้างพื้นที่สวนมะม่วงหิมพานต์ซึ่งลุกล้ำเส้นปฏิบัติการในพื้นที่ช่องระยีทางทิศตะวันตกช่องจอม การเข้าควบคุมปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ การยิงทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียงในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตะควาย โดยคาดว่าในห้วงเวลากลางคืนฝ่ายกัมพูชาอาจมีการใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงต่อที่ตั้งทางพลเรือน เพ่งเล็งพื้นที่เดิมซึ่งเคยถูกยิงทำลายมาแล้วเพื่อสร้างความสับสนให้กับสนามรบ ทั้งนี้กองทัพภาคที่สองได้ปฏิบัติภารกิจอย่างรอบคอบตามหลักสากลของการป้องกันตัวเองตามกฎบัตรสหประชาชาติยึดหลักความจำเป็นและความได้สัดส่วนอย่างเคร่งครัด โดยกำหนดเป้าหมายเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทางทหารคลังอาวุธศูนย์บัญชาการทางทหารและเส้นทางสนับสนุนการรบที่เป็นภัยต่อความมั่นคงกองทัพภาคที่สองตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่และลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นต่อภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อเอกราชอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนภายใต้เป้าหมายสูงสุดคือการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคและป้องกันไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
นี่ก็คือโพสต์ของกองทัพภาคที่สองนะครับที่ออกมาโพสต์นะครับล่าสุดนี้ท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องข่าวสารหรือว่าแหล่งข่าวของ ข่าวการทหารนี่ผู้ชมครับแม่นยำมากนะฮะซึ่งก็ไม่แปลกที่ทางฝั่งของจังหวัดตราดจะสั่งอพยพนะครับเพราะว่าตอนนี้เขมรมันประจำหน้าแนวทั้งแปดร้อยกิโลเมตรแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เองนะครับน่าจะเป็นค่ำคืนที่ยิงกันสนั่นอยู่พอสมควรนะครับอันนี้จับตาดูนะครับซึ่งผมคงจะไม่ได้หลับได้นอนอีกแล้วนะครับเออตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะผมยังไม่ได้นอนเลยท่านผู้ชมครับคอยติดตามสถานการณ์มาบอกกล่าวให้ประชาชนได้รับทราบกันได้อย่างท่วงทีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับท่านผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของฮุนเซนกันหน่อยท่านผู้ชมครับช่วงนี้โพสต์ถี่หลังจากที่ออกมาดิ้นตายนะครับโดยเฉพาะการที่เราเองไปถล่มนะครับคาสิโนนะฮะเราบอกว่าโอ้โหสะดุ้งโหยงนะฮะล่าสุดออกมาโพสต์ท่านผู้ชมครับตามภาพนี้เลยนะตอนนี้เองเนี่ย <laughs> ท่านนายกเองไม่อยากจะโพสต์อะไรเลยนะครับเพราะว่าแต่ละภาพโพสต์ออกมานี่มีแต่เรื่องมีแต่ราวนะครับล่าสุดเจอเบนสมิธเข้าไปครั้งนี้เอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเจ้าเท่าเจ้าเล่ห์ฮะอย่างฮุนเซนนะครับ ออกมาโพสต์ข้อความภาพและคลิปของท่านนายกนะครับท่านผู้ชมครับเราบอกว่าโชว์ภาพและคลิปวิดีโอยาวสิบหกวินาทีนะครับปรากฏภาพความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างคุณอนุทินนะครับกับนางบันเสรีมอมนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดไพรินของกัมพูชานะครับจะสื่อถึงอะไรครับฮุนเซน ทำไมไม่บอกมาเลยนะฮะเออนะครับมาทำให้คิดนะแบไตออกมาเลยนะครับดูตอนนี้จะไม้จนตรอกแล้วละครับเล่นทุกทางแล้วนะครับแม้กระทั่งเอาคลิปเอาผ้ามาแบล็กเมย์นายกอนุทินแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้คุณวาสนานาน่วมนะครับออกมายืนยันว่านะครับเป็นภาพก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นเพื่อนกันแต่เมื่อท่านเป็นนายกนะครับกลับลืมมิตรภาพเราเข้าใจความรักชาติแต่เราไม่ควรที่จะประกาศสงครามกับคนที่ไม่ยอมตอบโต้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของฮุนเซนนะครับอืมแบล็กเมย์หน่อยๆแล้วก็ยังจิกกัดเรียกคะแนนเสียงให้กับตัวเองได้ด้วยสำหรับ จิ้งจอกเฒ่าฮุนเซนนะฮะท่านผู้ชมครับเอาตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยท่านนายกนะครับหลังจากที่ออกมาประกาศแล้วนะครับอืมนะฮะว่าจะจัดการเขมรให้สิ้นซากนะครับสินใจถูกแล้วครับชาติต้องมาก่อนทุกอย่างนะครับเพื่อนเนี่ยเอาไว้ที่หลังเลยโดยเฉพาะเพื่อนอย่างเขมรนะครับซึ่งแบล็กเมลแบบนี้เองก็เป็นแผนของฮุนเซนนะครับที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว กับนายกคนก่อนท่านผู้ชมครับตอนนั้นเองเนี่ย uncle กับหลานอิงเนี่ย ก็จนมุมกับคลิปเสียงนี่แหละนะฮะแน่ ฮุนเซนเอาอีกแล้วครับงานนี้เองเล่นกับนายกอนุทิน สงสัยผลลัพธ์ที่ออกมาจะไม่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะล่าสุดเนี่ยนะฮะนายกไทยสั่งล้างบางเขมรเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับให้อำนาจไฟเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปถ้ามีความเคลื่อนไหวในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะรีบมาบอกกล่าวกันให้ได้ทันท่วงทีนะครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ